สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมอ่ะวันนี้เรามีของใหม่จาก Dahon มาฝากนะ แต่ว่าของใหม่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่จักรยานมันคือเบาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป อ่ะ รอบนี้เรามีเบาะของ Dahon มาฝากคือ หลายๆคนถามว่ามีเบาะนิ่มๆของ Dahon ไหม ทางร้านก็จะบอกว่ามีอยากไปใส่ Dahon Boardwalk อยากแต่งวินเทจ เราจะบอกทันทีเลยว่าส่วนใหญ่เบาะเนี่ยมันจะมากับสีดำถ้าเกิดเบาะนิ่มๆอ่ะคราวนี้เนี่ยมันมากับเบาะสีน้ำตาลและสำหรับตัวนี้มันนิ่มขนาดไหนเดี๋ยวผมไปกดให้ดูเลยอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะ นี่ สังเกตดูไหม โคตรนิ่มเลยดีกว่า เนี่ยมันนิ่มมากอะนิ่มแบบนิ่มแบบสุดๆนะครับอ่ะนี่คือเบาะของ Dahon นะ อ่า เนี่ยมันคือขนาดด้านหน้าเนี่ยมันก็นิ่มละตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะของ Dahon อ่ะก็ในแบรนด์ Dahon Doku เนี่ยเหมือนเดิมนะครับอ่าเขียนเลย Vintage Design Double Spring Fine Leather and Foam อ่า อย่าไปอย่าไปเชื่อมันนะ Fine Leather เนี่ยมันมันเป็นเป็นหนัง พี ยู นะ <laughs> มันไม่ใช่หนังแท้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะด้านหลังเนี่ยมีหมุด อยู่สองหมุด ทำให้ดูแบบออกแนววินเทจขึ้นมานิดนึงอ่ะ ด้านล่างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนด้านล่างนี่เห็นไหม มันมีสปริงอยู่ มันจะเสริมความเขาเรียกว่าปกติเนี่ยไอ้เบาะตัวนี้มันก็นิ่มอยู่แล้วนะแต่ว่าพอมีสปริงปุ๊บเนี่ยมันก็เสริมความนิ่มขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งเลยอะครับอ่ะ ด้านล่างด้านนี้ รางรางตัวนี้จะเป็นรางเหล็กนะครับเหล็กเหล็กเหล็กทั่วไปเนี่ยแหละครับเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าเหล็กแมงกิสเหรอเหล็ก คล้ายๆกับเหล็กคูมารี่นั่นแหละส่วนใหญ่แล้วรางจักรยานเนี่ยนะครับจะใช้รางเหล็กซะเยอะอ่ารางเบาะจักรยานเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัว มันจะรับน้ำหนักได้ไม่ดีมากนักนะครับ อ่ะนี่คือเบาะของ Dahon สวยไหมชอบไหม <laughs> ผมว่ามันดูเป็นเบาะที่มันใส่ออกมาแล้วดูดีนะมันดูคลาสสิกแล้วผมว่ามันไป mix and match กับ ปลอกแฮนด์หนังตัวอื่นๆได้ง่ายเพราะว่าตัวนี้สีมันออกแบบออกแนวน้ำผึ้งน้ำตาลน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไป mix กับ match กับไอ้ปลอกแฮนด์หนังอื่นไปใส่กับปลอกแฮนด์สีขาวสีอะไรพวกนี้ผมว่ามันยังเข้าเลยกับสีครีมพวกนี้มันยังสวยเลยนะครับผมสำหรับตัวไอ้ เบาะของ Dahon ตัวนี้อ่ะราคาตัวนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาท แปดร้อยเก้าสิบ บาท Classic Saddle with Double Spring อ่า ถามความนิ่ม ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนิ่มแน่นอน ตัวเนี้ยมันเป็นโฟมมันนิ่มอยู่แล้ว ด้านหลังมีสปริงเข้ามาอีก ยังไงก็นิ่มแน่นอนครับ ถ้าเกิดแบบอยากได้เบาะนิ่มๆสักอันตัวเนี้ยแนะนำจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากได้เอาไปใส่กับ Boardwalk ใส่กับ ตัวคลาสสิกอย่างเช่นตัว D Zero หรือเอาไปใส่กับคันอื่นๆ อย่างเช่น Africa Frappe แล้วอยากได้ เบาะนิ่มๆ ตัวนี้มันใช้ได้รวมกันได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Dahon อย่างเดียว อ่ะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สนใจติดต่อที่ร้านมาได้นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึงหนึ่งล้านซับไวๆ